สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูน้อย วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันในหน่วยอาชีพที่ใฝ่ฝันนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้จักอาชีพไหมคะ อ่า แล้วเด็กๆล่ะคะ รู้จักไหมคะว่ามีอาชีพอะไรบ้าง ไม่เป็นไรนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆไม่รู้ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ อ่า แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพนั้น คุณครูก็มีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกายกันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ อ่า ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ
คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ อ่า เด็กๆนะคะ ก็ได้เคลื่อนไหวร่างกายตามจังหวะกันไปแล้ว อ่า ต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพต่างๆนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ อ่า ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ อาชีพ ภาษาอังกฤษอ่านว่า occupation หมายถึง การทำกิจกรรม การทำงาน การประกอบการที่ไม่เป็นโทษแก่สังคม และมีรายได้ตอบแทน โดยอาศัยแรงงาน ความรู้ ทักษะ อุปกรณ์เครื่องมือ วิธีการที่แตกต่างกันไปตามกลุ่มอาชีพค่ะ คุณครู ภาษาอังกฤษอ่านว่า teacher หมายถึง ผู้ที่ทำหน้าที่อบรมสั่งสอน หรือถ่ายทอดวิชาความรู้ให้แก่เด็กๆค่ะ ตำรวจ ภาษาอังกฤษอ่านว่า police หมายถึง ผู้ที่ทำหน้าที่รักษาความสงบ และปราบปรามผู้ที่กระทำผิดกฎหมาย ทหาร ภาษาอังกฤษอ่านว่า soldier หมายถึง บุคคลที่ทำหน้าที่ในการปกป้องบ้านเมืองให้รอดพ้นจากการรุกรานของข้าศึก คุณหมอ ภาษาอังกฤษอ่านว่า doctor คือคนที่ทำหน้าที่ในการรักษาผู้ป่วย ชาวนา ภาษาอังกฤษอ่านว่า farmer คือ ผู้ที่ทำการเกษตร ทำนาปลูกข้าว พ่อครัวแม่ครัว ภาษาอังกฤษอ่านว่า chef คือ ผู้ที่มีหน้าที่ในการเตรียมอาหารและทำอาหาร ผู้พิพากษา ภาษาอังกฤษอ่านว่า judge หมายถึง ผู้ที่ทำหน้าที่ในการพิจารณาคดี ให้เป็นไปตามกฎหมายและรัฐธรรมนูญ เกมเมอร์ ภาษาอังกฤษอ่านว่า gamer คือ นักเล่นเกมที่มีความสามารถในการเล่นเกมต่างๆ แล้วนำความสามารถของตนเองนั้นมาสร้างรายได้จากการเล่นกีฬาอีสปอร์ตค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพกันไปหลายอาชีพเลยนะคะ อ่าและเด็กๆล่ะคะ โตไปเด็กๆอยากทำอาชีพไหนกันบ้างคะ อ่า แต่เด็กๆคะ อาชีพที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดูในวันนี้นั้น เป็นเพียงแค่บางอาชีพเท่านั้นนะคะ และยังมีอาชีพอีกมากมายหลายอาชีพเลยนะคะ ที่คุณครูไม่ได้นำมาให้เด็กๆดูนะคะ แต่ให้เด็กๆของคุณครูทุกคนนะคะจำไว้ว่าอาชีพทุกอาชีพนั้นล้วนมีความสำคัญค่ะ แต่ว่าอาชีพแต่ละอาชีพนั้นมีความสำคัญที่แตกต่างกันออกไปค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ